หนึ่งเข้า
อืม อ่าพอดี
บ่เป๊ะมันกินบ่แซ่บ
อืม
ตัวนี้อ๋อตัวนี้ เอาเอาแล้วก็ตัด มาดู มันสลัดมันเห็ดขึ้นแล้วลูก
สบายดีตอนเช้าทุกคน เมื่อคืนนี่ก็เป็นคืนที่สองเนาะที่พวกเรานอนอยู่ในป่า พวกเรากำลังกะเกียมหุงหาอาหาร หนึ่งอานะหลามข้าวแล้วก็สิเฮ็ดของกินกินกินข้าวแล้วแล้วก็สิพากันเมื่อ เพราะว่าทีมอ้ายแล้วก็ทีมอานะ <coughs> ลุงเพิ่น เพิ่นไปการแมงงอดมาก็ถือว่าได้หลายแล้วเนาะเพิ่นก็ว่าเออสิเดินทางลงลงเมื่อแล้วสิเดินทางกลับแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าพวกเราจะเฮ็ดหยังกินตอนเช้านี่ นี่แม่นแมงงอดที่ อ้ายแล้วก็อันน่ะลุงเพิ่นไปก้านเมื่อคืนนี่ พุ่นน่ะเนาะว้าโธ่แมงงอด เป็นกระบังเป็นกระบัง หลายอีหลี อืมนี่เลย อ้าโธ่ คีบเอาคีบเอาเนาะอืม นี่
ถ้ามันไม่งอนไม่อ้อได้เมื่อคืนนี่ไม่อ้อได้ปานนี้
อืม อืม
โอ้ย
โอ้
มันงอดโง่
คือคือนี่มันบ่อยากออกปานใดคันว่ามันออกคือผ่านมานี่ถือว่า
มันเธอก็ได้เป็นโล่ไปแล้ว
เออได้หลายได้หลาย อืม
ทางรถอะไร
เออ ลองลูกบังนี่เพราะว่ายังกระเซอตัวนี้มันอยู่เบิดลงๆก็
หนึ่งเข้า
อืม
กินเขา
ถือว่า <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะนึ่งข้าวเนาะเราจะเฮ็ดแบบเมื่อคืนนี่หั้นแหละแต่ว่ารอบนี้คือสิบ่มีปัญหาเพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียวเด้เมื่อคืนนี้ที่เพิ่นนึ่งนะคือ มันมีการหลงกัน ก็คือเอาข้าวเจ้ามามานึ่งน่ะมันบ่เป็นบัดนี้หั้นนะเลยเกิดปัญหาเมื่อคืนนี้
ว้ามาเอาไหม
อันนี้ถือว่าเป็นข้าว เป็นข้าวเหนียวเนาะตัวนี้เนาะนี่นะ เพิ่นว่าหลามข้าวเนาะพ่อเฒ่า
เออหลามเข้า
เออโอ้ คือสิบ่พลาดเพิ่นว่ารอบนี้
นี่
เดี๋ยวสิเอา
บอกแล้วมัน
เฮ็ดคือ เฮ็ดคืออันน่ะเด้อทุกคนเฮ็ดคือเฮาเผาบังข้าวหลามเด้อสำหรับหลามข้าวนี่เฮาจะใส่น้ำไว้นี่อยู่ป่องอยู่หลุมนี่ นี่แล้วป่องอยู่เทิงแล้วใส่ข้าวคือครับ กลยุทธ์เดียวกับหม้อหนึ่งเลย เออ อ่าพอดี นี่ปาไว้นี่ อันนี้หนูหวายเนาะ
เออถึกแล้ว
หนูลายถือกระแลบ
แม่น
กับดัก
ถือกับดักเลยว้ายเผาก็ขักเลยนี่
กับดัก
ใส่สูตรเผาเผาคนเลยเนาะ
เออพอคนเลยนะ
เฮ็ดส้มยังเดียว
โอ้คักเป็นคักเลย
โอ้ ล้มเลย
โอ้โห
เฮ็ดแต่ส้มครับ มันมัดจะต่ออยู่
แซ่บแซ่บ
มันมาดเขาใช่ไหม
ลาบคักให้ได้
อืม เฮ็ดแมนแมนเฮ็ดลาบเนาะแซ่บ
แซ่บ ยิงแล้วแหละ
เรื่องนี้ว่างมันงามหำงามยังหัวอยู่
นี่เนาะทุกคน สุกแล้วปิ้งหนู นี่ เฮาสิกินปั่นเช้าปิ้งหนูนี่นะมื้อนี้
ไร
โอ้อันนี้แจ่วเนาะ
อืม
ตำแจ่ว
แก้วโอ้ยหมดตึกคกเลยนี่
ตำแล้วบ่ อืม ถือว่าเมื่อมื้อนี้เนาะพ่อเฒ่า
เออแล้ว
เมื่อแล้วแม่นบ่
อืม
ได้มางอดเลยเด้
ได้ก็มันบ่หลายกับมือ
อืมฮอดฮอดโมงฮอดมือฮอดมือมันแล้วเนาะ ฮอดโมงฮอดยามล่ะ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
เออเมื่อเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ ก็คือเพิ่นจะรวมตัวกันแล้วก็ขึ้นมาหาอยู่หากิน อยู่ตีนภูนี่เนาะก็คือการแม่งอดน้ำหาใส่กระทีบหนู เอ่อหลังจากนั้นประมาณ สองสามมื้อแล้วเพิ่นก็สิออกเมื่อบัดนี้ ก่อนที่เฮาอยู่กันอยู่เทิงนี่โลดเนาะอยู่ใกล้ๆนี่โลด พอนอนอยู่เทิงนี่เมื่อคืนนี่อยู่แคมป์น้ำ เมื่อคืนนี่นอนฟังเสียงน้ำเมื่อคืนเลย ฟังเสียงน้ำฟังเสียงนกแซวแซวอยู่ ตอนกลางคืน แล้วก็ตอนเช้าตื่นมา นี่ เดี๋ยวสิสวยหน้าก่อน เข่าก็สิสุกแล้วบัดนี้
มีแบ่งให้เลิกเฮาเลิกบ่เฮาก็เฮาก็ขี้ขานเอามือเฮาก็แบ่งเอาเลย
บ่พลาดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เข่า นี่นี่เด้อทุกคน
น่า
นี่อ้อหลามเข่าเนาะเอิ้นว่าอ้อหลามเข่า คล้ายๆกับเห็ดบังข้าวหลามหั่นแหละหนึ่งพวกเฮาบ่มีหม้อหนึ่งเด้ พวกเฮาบ่มีหม้อหนึ่งบ่มีหวดหยังก็ต้อง นึ่งใส่กระบังจังซี่ โอ้หอมได้ หอมหอม หอมไม้ไผ่เนาะอ้ายเนาะ อันนี้เพิ่นมาแต่อันนะหาเห็ด ยามนี้เห็ดกำลังออกเลยทุกคนยามเดือนสิบเอ็ด สิบสองคือจังซี่เห็ดกำลังออก อืม นี่เนาะ
เท่ามึงเหรอมึงฟ้าหึงมัน
บาโทเห็ด ไปตอนใดก็ได้เนาะ อ๋อ
ผ้าบ่
หลายอีหลีนี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเห็ด อืมเห็ดบดเด้อสมเจ้าเห็ดบดธรรมชาติอะไรเด้อนี่ ไอ้เยี่ยมบ่พลาดบัดนี้เนาะ
เออบ่พลาดแล้วผ่าน
อืมเอาดูลองผ่าผมดู
มันก็สองเท่านึงกันยังคือเก่าบ่
โอ้
เฮ็ดในบ่นี้เอา
โอ้ย
โลหลังตีนนั่นก็ชื่อโน่
เบิ่งน้ำมัน
ตัวนี้มาบัด น้อย
ใช่มันยังหอนเออยังฆ่าไม่ได้
น้ำมันนึงน้ำมันนึงนี่กินได้เฉยได้นี่
โล
กินได้ได้
เห็นบ่เอาทิพเข้ามาปะ
น้ำกินน้ำก็บ่ได้ลูก
เลิก จุ๊บเอาเอาเลย เอาเข้าเลย
เอาบัดนี้ลองเบิ้งบัดนี้
เอาพลอดเอา
โอ
นี่นี่เด้อทุกคน
อันดี้
ในการ
โอ้
โอ้
งามงาม
แต่บ่มคอแต่
หอมเนาะ
หอม
อ๋อเวลาปุ๊บแล้วเราผ้าเอาแล้วเนาะ
เออ
เอออันดี
นี่
นี่
มวยธรรมศาสตร์เด่นมวยไม่ได้สาร
อืม
เมื่อคืนนี่พลาดเนาะ เมื่อคืนนี่พลาดแล้วเมื่อคืนนี่
เด้ เอาจี้อ้อมานี่เนาะ
นี่
เออบางไหม
อืม
ตัวนี้มันคือน้ำ คือน้ำแล้วมันจะชื่อ
อืม
มันต้องบกพานบาน
เราพลาด
โอ้คักเลยพันบัดนี้
พานแล้วบาน
ไม่ฟ้า
อืม
ผ้ามัดกระบังจังช่วยให้มัน เอาเป๊ะแล้วมันกินบ่แซ่บ
อืม
ได้กินอยู่แล้วมื้อนี้
อืมคือ
มันคือแล้วหวาน
คือสิบ่บ่เป็นหยังดอก
คือสิคักก็คืนนี้จะ
ข้าวเจ้าอะ โอ้ยหวน
อ๋อ
มีเจเฉพาะมันติดเนาะเป็นบ้างข้าวหลาม
นี่ โอ้งามงามงาม นี่เนาะทุกคน สวยเขาแบบธรรมชาติออกมาจากกระบัง นี่คือว่า
อืมเดี๋ยวก่อนนะ
คักคักคัก
อ๋อมีแต่เครื่องกระทัด
อืม
มันยาน
โอ้ย
ได้กิน
ซ้ำสิกินบัดนี้
ได้กินแล้วบัดนี้เนาะ
เอาไปเลย
อืม
เมื่อคืนนี้เมื่อคืน
เฮ็ด
วันนี้ซอยบัดนี้เนาะ
นี้กินข้าวบ่สุก
เมื่อคืนนี้
ช่วยแล้ว
<laughs>
กินข้าวบะชุกเมื่อคืน
เออ
อืม
มันนี้ชุก
ไปให้เวียต่อ
<laughs> เออสวยบัดนี้ <laughs>
ช่วย
หอมเนาะ
อืม
หอมกระบังไม้ไผ่ถือว่าขาวงามเนาะสุกงามเดี๋ยวสิลองซิมเบิ่ง
เออลองชิมรสหอม
เดี๋ยวสิลองซิมเบิ่งว่า
รสชาติมันก็แซ่บ
นี่ก็ มันก็คือกับเฮานึ่งสิหวดนั่นแหละทุกคนเนาะ
อืม
มันก็จะแบบว่า นุ่มคือกัน
นุ่มคือกัน
อ้าหอมได้หอมมาเลย เออคักอะไรแบบนี้ มันจะหอมแบบกลิ่นของอันน่ะกระบังไม้ไผ่ หอมกลิ่นหอมกว่ากว่าหวดเลย นี่อ่า
โหดมันจะบ่มีกิน
หอมแบบคล้ายๆแบบบังข้าวหลามอะเนาะกลิ่นกลิ่นไม้ไผ่หั่นนะ
เออ
อืมหอมคักอะไร อืม อืมนุ่มคือกันเลยเนาะนุ่มแท้ อืม มันจะต่างจากขวดหน่อยหนึ่งบอนว่าเวลาเขาหย่ำไปนี่ก็ยังได้กลิ่นหอมของเขากลิ่นหอมของกระบังไม้ไผ่ แบบถ้าผู้ใดเคยกินบังข้าวหลามจะเข้าใจเลยว่า เวลาเขาหย่ำไปปุ๊บเขาจะได้กลิ่นหอมของของอันน่ะไม้ไผ่หั่นนะอืมอืม โอ้คักคักคัก กินที่ดอกก็ได้แบบนี้เนาะ
ได้
<laughs> อืมว้าวจ้ะ คักกะเลยคักเลยสิเจ้า นี่เด้อ คันผู้ใดอยากอันน่ะสัมผัสกับบรรยากาศจังซี่เนาะอยู่กลางธรรมชาติกลางป่ากลางดงกินแบบธรรมชาติจังซี่ จักครั้งหนึ่งในชีวิตเด้อลองลองหาลองหาโอกาสเบิ่ง ลองหาโอกาสไปสัมผัสเบิ่งเด้อ ก็นี่คือข่อยกับมานี่ก็สามมื้อสองคืนนี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเด้อที่มาได้เห็นหลายๆอย่างได้เห็นหลายๆอย่างกับสิ่งที่เราบ่เคยเห็นหั้นนะ ก็มีแต่ว่าคันผู้ใดมีโอกาสก็คันอยากลองมานอนอยู่ในกลางป่าสัมผัสบรรยากาศ กลิ่นไอของธรรมชาติหั้นนะลองเบิ่งลองหาโอกาสเบิ่งสักครั้งในชีวิตเจ้าเด้อ นี่ปลาเฒ่ายังกินไปนำเลยมันติดมือเนาะปลาเฒ่า
โอ้มันแซ่บมันหอมเลย
มันแซ่บมันหอม
คัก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  ฮ่า นั่นแหละของธรรมชาติเลย
เออของธรรมชาติบ้านเฮา
บ่จำเป็นจะถือหม้อถือมวย
อืม แซ่บโอ้
ขอท่านจะมีบังไหม เฮ็ด
มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดแจ่วอะนะมะเขืออันนี้อันนี้คือครกของพวกเฮาเด้อนี่
อืม
นี่นะโอ้ นี่เนาะทุกคน ตอนนี้อาหารเช้าของพวกเราก็แล้วแล้ว พร้อมแล้วเนาะนี่ อาหารเช้าของพวกเราปิ้งสุกแล้วตอนนี้
ตัวนี้อ๋อตัวนี้
เอาเอาแล้วก็ตัด
เขา
อะไรมันชนะ
จ้าหาไป เอามานี่ก็ขาไป
เฮ้ยแย่นำมาตั้งมึงดู ครับคืนนั้นเออ เอาดี มันฉลาดมันเห็นคือมันแล้วลูก ต้นของก้อนจะขึ้น
มาเด้อทุกคน กินข้าวเช้านำกันมื้อนี้ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อกินข้าวเช้านำกัน
อ่าอ่าโอ้
มาทุกคน กินข้าวเช้านำกันบัดนี้ เนี่ยของอยู่ของกินเฮาก็ได้
อืม
นี่
มันคือพื้นนี่เราบั่นนะเอออยู่บนเขา
เอา เมื่อคืนนี่กินข้าวอันนั้นบ่สุกบัดนี้ได้กินข้าวสุกแล้ว หอมพร้อมเอามาทุกคน จำแจ่วโป๊กโป๊ก
โอ้ยทำเนี่ยให้ก็มันเป็นเหรอ
โอ้กินกาแฟก็นะ
เนี่ยมันติดโอ๊ต
หำส่งส่งนะ
ข้าวโพดเขาก็จะกินห้าดิ
โอ้สมใจเนาะ
สนใจถึงโอ้ย
เดี๋ยวสมใจเนาะ เมื่อคืนนี่กินข้าวบ่สุก
ว่าน้อยมันตัวมีน้อยอ่ะ กินก็บอกไปแล้วแหละมันน้อยเหรอ กินแบบกินจ้งกินเจ็บ
สำหรับทริปมานอนอยู่ป่าหาอยู่หากินแบบธรรมชาติกะ จะจบเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ จากใดก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเรา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดี